จ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะได้ครบแล้วนะจ๊ะตอนนี้ถือใจแล้วพี่น้องย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาได้ปู่องค์สีทองค่ะจ้าแล้วก็ได้พระแม่โคศพแล้วก็แม่ธรณีได้ไปครบหมดแล้วค่ะเหลือแต่ปู่เวทก็ได้นำทรงสั่งเพิ่นเรียบร้อยแล้วแต่สิสิเอาไปหมดบ่พี่น้องรถคันน้อยๆแต่ว่าก็สิไปให้หมดเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยแม่เอ้ยไปให้หมดนะ ลูกก็ลืมเอาอันกระถางลงวันนี้ไปพุ่นก็สิได้ให้เพิ่นโจมให้ทางนี้ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิโตนจ้ะปู่พญานาคก็ได้องค์สีทองค่ะพี่น้องมาค่อยเบิงใส่ละบินเฮาอันนี้เป็นบินจ้ะพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้รวมตัวเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นรวมราคาให้เนาะจ้ะเนาะยังไม่ได้รวมโอ้พี่ได้รวมแล้วพี่น้องแปดพันแปดพันสามร้อยยี่สิบบาทจ้ะพี่น้องคะรวมเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องแปดพันสามร้อยยี่สิบบาทโอ้เกือบบ่พอเงินพี่น้องเกือบบ่พอเงินถือเลขเก้าพัน <laughs> ถือรัฐบาลไทยเก้าพันเกือบบ่พออุ้ยลมแห้งแท้ฮึคือลมแบบนั้นพี่น้องพุ่นน่ะไปได้บ่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งสิเป็นตะวิดเป็นตะได้บ่พี่น้องเร็ว
เอาเอาของมันเบาๆของมันมาเทิร์นเทิร์นโอนโอน
ทะเบียน เออเอากล้องอันนั้นมาพี่ก็ได้พี่น้องแล้วเบิ่งเพิ่นกำลังแต่งซอยเกตูโจมโจมโจมกล้องมาเทินพี่เด้ตั้งใส่ตั้งลุมบ่จ้ะตั้งลุมก็ได้มันมีหม่องตั้งบ่เอาเอาสายนั่นขึ้นให้ข่อยแหน่สายสายรถกะคันน้อยพี่น้องรถอันปิกอัพอันกะบ่มีคือเพิ่นดอกได้รถคันน้อยๆเพิ่นเอาปูเอาหญ้าขึ้นเต็มอยู่หั่นค่ะไปตามซ้ำเจ้าของเอาอย่าลืมป้ายทะเบียนนะจ้าเด้อพี่น้องค่ะ